This shit is my jam. This shit is my jam. This shit is my jam.
อีขวดดูแบบ
แอคชั่นแบบว่า
ตัวอีขวด
ก็คือสกินแล้วนี่
ตัวอีขวดโมเดลใหญ่มาก
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไหม
ว้าว อ๋อ
เน็ตช่วยด้วย
ไม่มีโล่นะ
โอ้เลือด
ไปด้วย
เนี่ยกำลังไป
มากันหรือยังข้างล่าง
โอ้ยยังโดนไอ้นี่
ยังข้างล่างโดนพุช
มานากำลังไป
อยู่
เร็ว
มานาก็หมดทุกอย่างหมดหมดเลยมี
โดนตาม กูโดนตาม
มึงข้างล่างเมื่อกี้วุ่นวายมากอีกวด
เร็ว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 มา
ไปอยู่นี่ไงโอ้ย
ไข่แล้วค่ะ
อีดอก
ไม่มีทุกอย่าง
มึงบนหายนะ
นี่มันเป็นอะไรที่ดอกทองสุดๆ ไอ้เหี้ยมานาก็หมด
แปดปี
เหี้ยมาดาม
อืม
บนหายนะ
ป่วยออกมาได้ไหม
กลางหายไปไหนไม่รู้ แน่ใจอาจจะกลับมา
กูโดนโอ้โหก็ตายไอ้เหี้ย
ไปอยู่
เมื่อกี้นึกว่า เดินออกจากป้อมแล้วเน็ตเดินมาล่างใครมาช่วยเน็ตทันรับเน็ตทันไหม
เร็วค่ะ
จะทันแหละ
ไป
ลำบากพวกกูชิบหาย
เน็ต
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
ไม่ทันแล้วโอ้ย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 เร็ว
อ่ะ เอ้ย
โอ้โอ้
เอ้ย
โอ้ยหลังก็มา
มันสู้มัน ขดกำลังไปขดกำลังไป
แทงหายนะ
เลิศ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อีดอกเราสึกเหี้ยอะไรทั้งหนา ยิ่งอีมอร์แกน่าเนี่ยแหละอีดอกไม่มีโล่หีแต่อะไรละอ้าวมีแล้ว
ไม่เอา
มานาหมด
อีรุงตุงนังนะ
จริงกูอยู่นี่อีควายมึงตามไปไหน
งั้น
ฮะขวด
ล็อกแกแล้วนะ
ไอ้ควาด
อุ้ยเจ๊
โอ้ยมานามันหมด เห็นไหมเนี่ย
ไหนกำลังไป
โอ้
มา
จะยอมตายแทนห่วง
เวรกรรมโหดไม่น่าเลยเจ๊
เกลียดเลยเหรออีเวนเนี่ย
โอ๊ยไปไป
โอ้ยโอ้ยสวยเวอร์โอ้
โอ้ยเย้ย
สวยแต่ไม่พอค่ะ
โอ้ยมันไม่ตายกันเลยเจ๊โอ้
มีปีกก็ไม่มีโอ้
โอ้ยเหี้ย
ระวังมันมายกเนี่ย
เจระวัง
ช่วยสิ ช่วย
จะช่วยยังไงล่ะ
<laughs> ช่วยตายแทนได้เลย
มา
อีวาละหายแล้ว
นั่น
แม่งเอาไปสองเลยไอ้เหี้ย
เอาตายเหรอ อิมกา
อืม
แปดมาเลยนะมึง มันก็น่าอยู่ในพุ่มอ่ะ
อุ้ย
ซูมได้ไหมสักคน อีมอร์กาน่าไม่ตายอีก
อันเนี้ยต้องช่วยฉัน
ใจเย็นๆสิคะ
มันยังอยู่ในนี้อยู่เลย
เนท เออ
เร็วเร็ว
เร็วรีบตีเร็วเร็วเร็ว
เร็ว อ้าวเกือบแล้ว
ถ้าเกิดมันร้านได้นะอินโฮ
อุ้ยเจ๊ช่วยดูด้วย
โอ๊ย
เจ๊
อีเอาช่วยแล้วเนี่ย
เหี้ยอ๋อเย็นอีกเจ๊
เออ อุ้ย
อุ้ยเด็ก
น้องมึงก็ไม่
โอ้ย
คอนติเนียเนาะอีดอกไปหาคนอื่น
ไม่ไหว
เออ
อุ้ยอุ้ยอยาก continue แล้วตอนนี้
ตายไปแล้วอีเวน
โอ้ยกดอันติไม่ได้
ไว้ไว้ไว้เจ๊เจ๊เจ๊แยก
ด่านะขวดแรง
โอ้โห
บายบายขวดมันวิ่งไปทางแกอะ
โอ้ยขยับไม่ได้เว้ย
อีกนิดนึง
เอา
อีกนิดนึงเออ
เอาเจ๊โดนอะไรอ่ะ
วลาด
อุ้ย เอาเลยจ้ะ มาแล้วมาแล้ว
อืมอืม
อุ้ย
โอ้ย
เตรียมตัว
ลา
โอ
เนี่ย
ก่อน้
เตะไม่ต้องบังแล้วโอ้ยตายหาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
I'm coming
โอ้ไปกับมันเน็ต
เหี้ย
โคตรเร็ว เอาตรงอื่นสิจะมาเอาที่เดียวกับคนทำไม โอ้ย ไปมังกรดีกว่า
จะเล่นแทงแล้วนะเชี่ยลำคาญ
อีเจมก็เปลี่ยนตัวไหมผมจะเล่นแผงอีกเดียว พี่บัวเป็นอะไรหอบเหรอ
ยังได้ยิน
บ้านทาวน์เฮาส์เราเลี้ยงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยอีเจ
ห่วงมากไว้
เจ๊ตายแล้วป้า
เอาอีดอกเกลฟอร์ถึงได้ไง
ถึงสิเจเกฟอร์สใกล้จะตาย
ว้ายว้าย
เนียน
โอ้ย ตายห่ากู
ปุ๊บปุ๊บ อู้ยเจ๊แรงอยู่ เจ๊แฟดไปเลย
โอ้โห
ว่า
เฮ้ย
เวอร์ฉันไปหาเธอไม่ทัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กดด้านล่างเลยนะผมไม่ไปนะ
ว้ายว้ายช่วยด้วยอีเหี้ยแนท
โอ้โหดูอยู่นี่
ตัวเหี้ยอะไรมาอีก
เฮ้ยออกมา
เนี่ย
อีดอกเฮ้ยหลบไม่ได้เลยทั้งมุม
ช่วยหนูด้วยออยโดนแดก
ช่วยไม่ได้ค่ะ
จินเจออีวลาดโอ้
นูโน่
โอ้ยงั้นขวดไปยาวแล้วเชี่ยมึงไม่กลับกันใช่ไหม
มันเอามังกร
ทางแม่งมึงไม่กลับบ้านกันก็แล้วแต่
อีสัตว์อีเดียวอีเหี้ย
โอ้หนี
ว้าว โอ้ยจีน
แต่เจ๊รอด
โบมันต้องแบบ strategy หน่อยสิยืนนิ่งๆ
กูไม่เซเลตี้ทั้งนั้นแหละอีสัตว์ตายกับกูไอ้เหี้ย
หัวดันต่อไปเรื่อยๆ
เออดันต่อไปขวด เออ
ไปมังกรกันเถอะ
เจ๊กูกำลังจะซูมเลยอีดอก
ไม่เก็บซูมไว้ให้คนอื่น
<laughs>
โอ้ยอีนกอีนกอีนกเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
มันเงียบไปนะอีดอกไม่พูดอะไรสักคำ
เอาแล้วเน็ตไม่อยู่แล้วเหรอ
ช่วยด้วย
แล้วมันมาอีกแล้วมันมา
ช่วยด้วยอีไพร
มาอีกแล้วอ้าว
มองกันหน้าลูกเออ
เอาอีเหี้ยนั่น
โอ้ย เออเอาเทียนั่น
<laughs>
กูโดน
กดกำลังไปกดกำลังไป
แม่
เออ
โอ้ยมันแรงมาก
เจโดนน้ำผึ้ง
กูโดนละ กูตาย กูตาย
อีโรนุมันวุ่นวายเหลือเกินกูเหนื่อยกับมันจังเลย
โอ้
เฮียมันไม่คิดจะกลัว กูหน่อยหรอ
โอ้ยเปลี่ยนไม่ทัน
เจ๊เข้าไม่ทัน
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ ย
ถอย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 
ถอยเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยตาย
ยิงยิงยิง ถอยถอย กี่โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ๊เจ๊แปดทำไม
แต่งอยู่เลย
เจ๊จะเอา ชอบการการการกระซิบอะเจ๊เจ๊
ป้อมมันแตกป้อมดันดันดันไปป้อมมันจะแตกแล้ว โหเจ๊วิ่ง
โอ้ยอีนรก
ได้อยู่ได้อยู่เจ๊ กดกำลังไป เจ๊เจ๊
เจ๊มึงเก่งมาก
โอ้เจ๊กดกำลังมากดมาแล้ว
โอ้
บับ
มันหนี
ยโอ้ย
เจ๊
เลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยวลามันจะมาแดกกูแล้ว
อ้าว
เอา
เออ
อุ้ย
กดเจ๊เออ
ไอ้เชี่ย
กวนตีนมากเลยอะ
จริงจะตายแล้วอ่ะ
กลับมาได้กลับมาจาก
มันถึกด้วยอ่ะ
โอ้ยอีเจมันเลิศ
นี่เลิศ
โอ้ย
กลับไปทางกลับไปทางนู้นไหมห้าตัวเลยนะ
โอ้มาแล้วแม่อ๋อ
เออ เออ เอาตัวข้างหลังถ้าเราได้
ไม่สู้เหรอเฮ้ย
โอ้โหแรงมาก
เฮ้ยไอ้นี่มา
โอ้ยฉันทำที่สุดแล้ว โอ้ยฉันสตันอะไรเนี่ย
โอ้ยมันยิง
โอ้ย
เฮ้ยฟังกูที
ยืนกันก่อน
มันยกเลิกไปแล้ว
กูตายไหมวะ
ตีป้อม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 
ไม่ตายว่ะ
เออ
อินฮีร่าง
แย่แล้วทำไม
โอ้
โอ้ย
เดือดโดนดี
ไม่วงขวดเล็กจังวะ
มันไม่ติดมันไม่ติดเทอเรน
ๆมันไม่ติดป้อมโอ้โหตายไหมเนี่ยกูเนี่ย
แก
สัตว์ โอ้ ไม่ต้องห่วงฉันนะ ไม่ต้องห่วงฉันนะ
เฮ้ยโหสวย อืมแต่ตายก่อน
อีเหี้ยตอนย่า
เออเบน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 
โอ้ยมันอะไรก็ไม่รู้
วะ
อย่าตายนะอย่าตาย เอ้ยสวยสวย
ไว้
เออ เออ
แล้ว ยิง
สวย
มันสโลอ่ะ
จบ
เอ้ยโอ้โหเดินตามมันไปทำไม
โคตรสโลเลยอีเหี้ยเนี่ย
<laughs>
จะตายไหมอ่ะ มาสิเอ้
ดีแหละ
ย
เอ
รีลีสกูมาก
ดีบ้านอย่างเดียวดีนะไฟชนะด้วย
ฉันเดินกลับมาตามหลัง
จบเลย